คุยนอกเวลากับอนุชา บูรพชัยศรีวันนี้เราจะพูดกันเรื่องของผลงานรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาในช่วง 4 ปีที่ผ่านมาครับ การระบาดของโควิด -19 ถือเป็นปัญหาและความท้าทายที่สำคัญของรัฐบาลไทยและรัฐบาลทั่วโลกนับตั้งแต่การแพร่ระบาดในปี 2563 รัฐบาลภายใต้การนำของท่านพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้ผนึกกำลังทุกภาคส่วนเพื่อร่วมมือกันต่อสู้กับวิกฤตครั้งนี้ตั้งแต่วินาทีแรกด้วยการควบคุมการแพร่ระบาดให้อยู่ในวงจำกัดแบบ Single Command การจัดหาวัคซีนและยารักษาโรคตลอดจนการช่วยเหลือเยียวยาฟื้นฟูผู้ที่ได้รับผลกระทบทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้แรงงานเจ้าของกิจการผู้ประกอบการอาชีพอิสระเกษตรกรและผู้มีรายได้น้อยการบริหารจัดการของรัฐบาลไทยได้รับการยกย่องจากองค์การอนามัยโลกหรือว่า WHO ให้เป็นต้นแบบของการรับมือกับโควิด -19 ที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของโลกโดยประชาชนได้รับวัคซีนในระดับความครอบคลุมสูงทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อลดลงอย่างต่อเนื่องการตั้งเป้าหมายเชิงรุกให้ประชาชนอยู่กับโควิดได้อย่างปลอดภัยและดำเนินชีวิตได้อย่างเป็นปกติประกาศยกเลิกโควิดออกจากการเป็นโรคติดต่ออันตรายควบคุมไปกับการยกเลิกกฎหมายที่เข้มงวดและเปิดประเทศอย่างเต็มรูปแบบเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจไม่เพียงเท่านั้นประเทศไทยยังต้องเผชิญกับปัญหาเศรษฐกิจที่มาจากปัจจัยภายนอกโดยเฉพาะความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนซึ่งส่งผลให้เกิดปัญหาราคาพลังงานเพิ่มสูงขึ้นและมีเงินเฟ้อรัฐบาลได้เร่งแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเพื่อประคับประคองให้ทุกกิจกรรมเดินหน้าต่อไปได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอุดหนุนเงินโครงการคนละครึ่งตรึงราคาน้ำมันดีเซลช่วยเหลือค่าก๊าซหุงต้มค่าน้ำค่าไฟเยียวยาผู้ใช้แรงงานนายจ้างและผู้ประกอบการการประกันราคาสินค้าเกษตรส่งเสริมธุรกิจ SME และสตาร์ทอัพให้เข้าถึงการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐรวมทั้งกระตุ้นการท่องเที่ยวผ่านโครงการเราเที่ยวด้วยกันรัฐบาลได้สร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในประเทศและตอกย้ำความเชื่อมั่นจากนานาชาติโดยการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมผู้นำกรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกหรือว่า APEC 2022 ในช่วงปลายปี 2565 ได้สำเร็จราบรื่นและได้รับเสียงชื่นชมเป็นอย่างมากโดยได้ต้อนรับผู้นำและผู้แทนจาก 21 เขตเศรษฐกิจแขกพิเศษและสื่อต่างชาติกว่า 4,000 คนผู้นำเขตเศรษฐกิจได้ร่วมลงนามรับรองเป้าหมายกรุงเทพว่าด้วยเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนและเศรษฐกิจสีเขียวหรือว่า BCG Economy เพื่อที่ขับเคลื่อนนโยบายระดับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกที่มุ่งเน้นการรักษาสิ่งแวดล้อมควบคู่กับการเติบโตทางเศรษฐกิจโดยมีการประเมินว่าการประชุมครั้งที่ผ่านมา สร้างเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจมากถึง 20,000 ล้านบาท ช่วยตอกย้ำบทบาทและยกระดับความเชื่อมั่นทุกด้านของไทยในเวทีโลก และอีกผลงานที่สำคัญก็คือการฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับซาอุดิอาระเบียในรอบ 30 ปี ส่งผลให้เกิดความร่วมมืออย่างก้าวกระโดดในทุกมิติ ทั้งด้านการเมือง การค้า การลงทุน แรงงาน การศึกษา การท่องเที่ยว และด้านอื่นๆอีกมากมาย สิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการพลิกโฉมประเทศไทยเพื่อก้าวสู่ศตวรรษที่ 21 และการเป็นประเทศชั้นนำของโลก ก็คือการปฏิรูปกฎหมายเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนและทุกภาคส่วนของประเทศ ตลอดจนการลงทุนเพื่ออนาคตอย่างต่อเนื่อง ได้แก่การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่ง ทั้งทางบก ทางราง ทางน้ำ และทางอากาศ รวมถึงการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม การส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ การขยับเคลื่อนประเทศด้วยนวัตกรรม ผลักดันการพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่ต่างๆ อย่างเช่น EEC การพัฒนาชุมชนสู่เมืองอัจฉริยะ การสร้างเกษตรอัจฉริยะ และการเป็นศูนย์กลางการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าที่สำคัญแห่งหนึ่งของโลกในอนาคตอันใกล้นี้ รวมทั้งการลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตสินค้าเกษตร ส่งเสริมการขึ้นทะเบียน GI จัดสรรที่ดินทำกิน ส่งเสริมเกษตรแปลงใหญ่ แก้ปัญหาความยากจน จัดสวัสดิการชุมชน แก้ไขปัญหาหนี้สิน ผลักดันซอฟต์พาวเวอร์สู่ระดับโลก และยกระดับอุตสาหกรรมไทยสู่ 12 อุตสาหกรรมแห่งอนาคต ด้านความมั่นคง รัฐบาลปกป้องเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ สืบสานรักษาต่อยอดงานตามพระบรมราโชบาย สร้างเครือข่ายความมั่นคงชุมชน ปรับปรุงกฎหมายยาเสพติด เน้นยึดทรัพย์และทำลายเครือข่าย ปราบปรามการค้ามนุษย์ สร้างตำบลมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืนในจังหวัดชายแดนใต้ บริหารจัดการน้ำทั้งระบบ แก้ปัญหาน้ำท่วม น้ำแล้ง ด้านสังคม อุดหนุนเงินเด็กแรกเกิด ปฏิรูปการเรียนรู้ทุกระดับเพื่อเตรียมพร้อมสู่ศตวรรษที่ 21 พัฒนาโรงเรียนคุณภาพ และจัดทำโครงการ 1 ตำบล 1 มหาวิทยาลัย พัฒนาระบบสาธารณสุขทุกมิติ สานต่อโครงการการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐจ่ายเงินสวัสดิการสังคม ผ่านระบบออนไลน์ และปรับเบี้ยความพิการแบบทั่วหน้า ด้านสิ่งแวดล้อม รัฐบาลประกาศเป้าหมายมุ่งสู่การเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี 2050 และปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2065 ส่งเสริมเศรษฐกิจภายใต้ BCG โมเดล ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ สร้างอุตสาหกรรมพลังงานชีวภาพ ชีวมวล และไฟฟ้า ด้านการบริหารจัดการภาครัฐสมัยใหม่ ยกระดับการให้บริการภาครัฐแบบเบ็ดเสร็จทางอิเล็กทรอนิกส์ จัดทำบัญชีข้อมูลภาครัฐ พัฒนาแพลตฟอร์มดิจิทัลของรัฐ ส่งเสริมระบบธรรมาภิบาล และอำนวยความสะดวกในการประกอบธุรกิจ สำหรับในระยะยาวรัฐบาลเดินหน้าขับเคลื่อนประเทศตามยุทธศาสตร์ชาติ และแผนปฏิรูปประเทศ เพื่อความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน และวางรากฐานการพัฒนาประเทศเพื่ออนาคตตามแนวทาง 3 แกน คือการผลักดันโครงสร้างพื้นฐานที่ใหญ่ที่สุด และบูรณาการมากที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย ส่งเสริมภาคอุตสาหกรรมทั้งหมดให้ต่อเนื่องเชื่อมโยงกัน และการใช้ประโยชน์จากภาคการธนาคาร เพื่อกระตุ้นความมั่งคั่ง รุ่งเรือง ตลอด 4 ปีที่ผ่านมาเป็นที่ประจักษ์ว่ารัฐบาลได้นำพาประเทศไทยก้าวข้ามผ่านวิกฤต และความท้าทายต่างๆ และเร่งรัดพัฒนาประเทศในทุกมิติ จนได้รับการยอมรับจากนานาชาติ เช่น ไทยเป็นอันดับหนึ่งอาเซียน 4 ปีซ้อน ในฐานะประเทศที่มีประสิทธิภาพเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน เป็นที่หนึ่งของโลก ด้านสถานบริการเพื่อสุขภาพ ติดอันดับกลุ่มประเทศรัฐบาลดิจิทัลที่มีพัฒนาสูงมาก เป็น1ใน 3 ประเทศที่มีความเร็วอินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์สูงสุดในโลก ติดอันดับ 2 ครองตลาดอีคอมเมิร์ซสูงสุดในอาเซียน ติดอันดับ 5 ของเอเชีย ประเทศที่ดีที่สุดในโลก มีดัชนีการพัฒนามนุษย์สูง และมีอัตรารายได้ต่อหัวเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เป็นอันดับ 2 ของอาเซียน และอันดับที่ 28 ของโลก ในประเทศที่ดีที่สุดในปี 2022 เป็นประเทศที่ธนาคารโลก IMF และ Fitch Rating ประเมินว่าเศรษฐกิจมีแนวโน้มการขยายตัวที่ดี และมีการฟื้นตัวทางวิกฤตเร็วเกินคาดในปี 2565 รวมทั้งเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศในเอเชียที่ IMF มองว่าเศรษฐกิจปี 2566 จะยังขยายตัวได้ท่ามกลางภาวะการชะลอตัวทั่วโลก ทั้งหมดนี้คือบทพิสูจน์ศักยภาพของประเทศไทย ด้วยความร่วมมือ ร่วมใจ ร่วมแรงของคนไทย และการขับเคลื่อนของรัฐบาล ที่มุ่งเน้นประโยชน์สูงสุดของประเทศชาติ และประชาชนเป็นสำคัญครับ